นะคะมา ล้วงกันนั่นเองค่ะนะคะ กับเกมที่ต้องบอกว่าให้
นะครับ
นะคะน้องๆนะคะมาทำการล้วง ผลิตภัณฑ์ Eversense ค่ะนั่นคือแป้งหอมนั่นเองค่ะนี่เลย
นี่
นี่นะคะขอผู้เข้าแข่งขันค่ะ4ท่าน นะคะ4ท่านค่ะทีมงานค่ะขอผู้เข้าแข่งขัน4ท่านด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่า แค่ จะบอกว่า เดี๋ยวนะไม่ว่าพอจะทำอะไรไม่ว่าพอจะแบบว่าทำท่าแบบจับหัวก็กรี๊ดนะคะ
ฮะ
กติกา นะคะก็จะมี2 ทีมค่ะ
มา เดี๋ยวผมอยู่ตรงกลางให้
อยู่ตรงกลางเลยค่ะไม่ตายแล้ว
ค่อยๆนะลูก
แทรกกลาง แทรกกลาง แทรกกลางระหว่างใจอ่ะ
ไปกลับบ้าน
โอ๊ย ป่ามากโอ้โห
สวัสดีครับ
กติกาค่ะ
ครับ
ฟังกติกาช่วยกันเชียร์นิดหนึ่งนะคะกติกามีอยู่ว่าจะมีแป้งหอมเย็น Eversense เนี่ยนะคะหลากหลายสีสันเลยแต่ขอเป็นสีชมพูนะคะนั่นคือสูตรสดชื่นนั่นเองค่ะ
ครับ
นะคะให้น้องๆช่วยกันเลยนะคะช่วยกันหยิบมันขึ้นมาค่ะ เราจะเปิดเพลงนะคะเปิดเพลงไปเรื่อยๆถ้าเมื่อไหร่เพลงหยุดทุกอย่างสิ้นสุดทันทีทีมไหนที่นำขวดสีชมพูออกมามากที่สุดทีมนั้นผู้ชนะ เข้าใจกติกาไหมคะสีชมพู นะคะสีชมพูค่ะเป็น
ขวดชมพู
นะคะขวดสีชมพูเอาง่ายๆเลยนะแป้งหอมเย็น Eversense ขวดสีชมพูนะคะเพลงเปิดมานะคะน้องบรรเลงเลยพอเพลงหยุดปุ๊บทุกอย่างสิ้นสุดทันที สองท่านนะคะทีมละสองท่านนะคะคุณพ่อจะช่วยเชียร์น้องนะคะคุณพ่อจะเชียร์ทีมไหนอะคะ
ได้เลยครับ
เชียร์ทีมไหนคะเอ็นเอียง
ผมชอบทั้งสี่คนนะ
เป็นอะไรที่ช่างนะคะเอานะคะน้องๆพร้อมนะคะน้องๆพร้อมแล้วทีมงานนะคะขอ music ค่ะ เริ่มเลยค่ะเร็ว
โอ้โหควักควักควักโอ้โห
ล้วงกันใจเลยล้วงค่ะล้วงค่ะ
โอ้โอ้โอ้
พอสีชมพูหยุด หยุด
อุ้ยอุ้ยเห็นนะเมื่อกี้
มีแอบโยนด้วยเธอ
อุ้ย
ทำอย่างนี้ฉันได้ยังไงคือแบบเธอ นะคะโอ้โห นะคะเดี๋ยวมานับกันนิดนึงค่ะนะคะ
นับกันนิดนึงมา
ล่ะคุณพ่อใช้รบกวนนะคะนับฝั่งนู้นนะคะ
ได้ครับ
ชิ้นที่1ค่ะ นะคะ2 3 4 5 6 7 8
เอา
9 10และ11อ้าวเสมอกันค่ะ
เท่ากัน
เฮ้ยน้องๆคะน้องๆเป็นนักล้วงป่ะคะเนี่ยปกติชอบล้วงป่ะคะ นะ
ชอบปกติชอบล้วงไหมฮะ
ปกติชอบล้วงอยู่แล้วป่ะเนี่ยน้องคะ ทั้งล้วงทั้งควักทั้งหยิบเลยทีเดียวนะคะเอาเป็นว่านะคะชนะเลิศทั้งสองทีมเลยแล้วกันค่ะขอเสียงปรบมือให้ด้วยค่ะ
โอเค
เดี๋ยวรับของรางวัลด้านล่างเลยนะคะคุณพอดค่ะเดี๋ยวทาแป้ง นิดหนึ่งนะคะก่อนอื่นเลยค่ะนะคะ
ฮะ
เอาน้องแพรขาหยิบแป้งของแป้งนิดนึงค่ะเป็นทางด้านของผลิตภัณฑ์นะคะ จะให้คุณพอสค่ะจะให้คุณพอสทาน้องๆค่ะเอาแป้ง แป้งหอมเย็นนะคะ Eversense ค่ะ
ตอน
ก่อนที่จะลงเวที
แรกเขาว่าจะแปะทั้งผู้แพ้อย่างเดียวแต่พอดีชนะก็ต้องหมดเลยแล้วกันนะครับ
จะ คือ หมดเลยค่ะเพราะว่าอยากที่จะเพิ่มในเรื่องของความสดชื่นให้กับน้องๆนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเธอตั้งสติดีๆนะเพราะว่าเดี๋ยวมือพอชเนี่ยจะลงแบบหน้าเธอ แบบเธอ มือพอชเนี่ยจะบอกว่านุ่มมากเลยเธอ มือพอชเนี่ยจะแบบว่านะคะสัมผัสหน้าของเธอนะคะอะไรค่ะแต่ละท่านค่ะนะคะเพิ่มในเรื่องของความสดชื่นกันเลยค่ะกับแป้งหอมเย็น Eversense ใครก่อนคะเธอแหมเอียงอาง โอ้ยอยากเดินนะอยากเดินนะอยากเดินปะแป้งบ้างจังโอ้ย โอ้ย โอ้ย เอาไม่เกี่ยว แหมอยากมีส่วนร่วมอยากมีส่วนร่วมเป็นไงคะมือนุ่มไหมคะ นุ่มค่ะ รู้สึกไงบ้างคะ หอมค่ะ อะไรหอมอะไรหอมอะไรหอมมือหรือแป้ง
อะไรหอมฮะ
แป้งหอม
แป้งหอม
โอ้ แป้งหอมนะคะเดี๋ยวให้คุณพอชของเรานะคะมอบของที่ระลึกให้กับน้องๆค่ะ